สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้าขอบคุณทุกทุกกำลังใจจ้า ขอบคุณที่เขามา รับชมแนวทางแล้วก็มาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่องด้วยกันจ้าทุกคนทุกท่านที่มาติดตามรับชมแนวทางแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเช่นเดียวกันเนาะจ้า แนวทางหวยลาวพัฒนาจ้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด วันพุธจ้าเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะจ้ามาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้าก่อนสิไปรับชมลาวพัฒนาของวันที่ยี่สิบเจ็ดมื้อนี้เนาะจ้าก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลของวัน อ่า วันจันทร์กันก่อนเราจะให้เข้าตัวใดแบบใดสิได้เข้าใจกันจ้ะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่ๆเนาะจะถามว่าเข้าใจก็คือ สามารถรับชมย้อนหลังได้จ้ะแนวทางของแอดจอยมีให้รับชมย้อนหลังได้จ้ะมีวันที่บ่งบอกเรียบร้อยจ้า สำหรับผลลาวพัฒนาของวันที่ยี่สิบห้าวันจันทร์ที่ผ่านมาจ้า สำหรับเลขเด่นวิ่งลูดแอดจอยให้เด่นสองตัวจ้ะก็คือสองกับเจ็ดวิ่งลูด สำหรับผลจะหกตัวออกหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด หกเจ็ด สำหรับหนึ่งหนึ่งล่างหกตัวเนาะจ้ะอันนี้ถือว่าพลาดไปเนาะเพราะว่าอ่าแอดจอยขอสรุปแบบสองแบบละกันเนาะจ้ะเพราะมีพี่น้อง เอฟ ซี หลายคนหลายท่านก็อาจสิ อยู่คนละพื้นที่เนาะจ้ะแต่ละพื้นที่ก็อาจสิแตกต่างกันไปเนาะจ้ะสำหรับหนึ่งหนึ่งคือล่างชุดหกตัวจะถือว่าพลาดไป สำหรับ ล่างทั่วไปคือชุดสี่ตัวเนาะจ้ะหาเจ็ดจ้ะหาเจ็ดจับคู่พลาดไปเนาะจ้ะโอ้โหมีถึงเจ็ดสี่จ้ะเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่มาเจ็ดหาหาเจ็ดเข้าเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดจ้ะ สำหรับไซวิ่งไซรูดของเฮา ถือว่าปัง ล่างเจ็ดหาหาเจ็ดจ้าสำหรับบนเจ็ดหกเจ็ด หกเจ็ดแอดจอยจับคู่เข้ากันไปตรงๆแนวทางของเฮามาตรงๆจ้าหกเจ็ดจ้าโอ้โหสุดปังจ้า แต่ว่าจับเข่าอยู่ในชุดกันเนาะจ้าบนหกเจ็ดมาตรงๆจับเข่าอยู่ในชุดกันสุดเด่นของเฮาเข่าเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดเด้งจ้าโอ้โหไซวิ่งไซรูดปังรอบนี้ ไซวิ่งไซรูดนี่เด้งบนล่างอีกแล้วเนาะจ้าโอ้โห ปฏิโตเลขวิ่งเงินแสนตัวนี้อ่ะสำหรับ สูตรสามตัวของเฮานี่บ่เสียดเนาะจ้ะแอจอยจับให้เบิ้ลหน้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งเข้ามาเลขหามเจ็ดหกเจ็ดถ้าจับเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดใส่สูตรกันกับใส่สูตรกันนี่หกเจ็ดถือว่าตรงๆเลยเด้อนี่โอ้โห อ่ะสามสามตัวถือว่าพลาดไปเนาะจ้ะแต่สูตรสองตัวของเฮาเลขเด่นเลขวิ่งเลขรูดของเฮาถือว่าปังเลขวิ่งเงินแสนจ้ะโอ้โหมาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะยินดีกับคนที่ตามยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามจ้าสำหรับลาวพัฒนาของวันที่ยี่สิบห้าถือว่า มาตามสูตรเนาะจ้าตามกันต่อลุ้นกันต่อกับลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเจ็ดจ้ามื้อนี้แนวทางสิ มาให้ตามสูตรอีกหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นไปด้วยกันจ้าก่อนสิไปรับชมกับฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยจ้าขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามจ้าเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยวางแนวทางแล้วก็อยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี ต่อไปแบบดนดนเงาเงาจ้า ติดตามแอดจอยได้แค่สองทางนี่สองทางเดียวเด้อจ้าคือ YouTube จ้าเพราะว่าแอดจอยบ่มีกลุ่มใดๆทั้งสิ้นเนาะจ้า สำหรับ ลาวพัฒนามื้อนี้สุดเด่นแอดจอยให้เด่นอยู่ที่ หนึ่งกับเจ็ด วิ่งลูดจ้า หนึ่ง เจ็ดโอ้โหยังคำนวณได้เด่นเจ็ดอยู่เด้อเนี่ย วัดก่อนเจ็ดบนเจ็ดล่าง อ่าไส้วิ่งไส้ลูดเด่นสองตัวจ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็ลองเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งได้เนาะจ้าสำหรับไส้วิ่งไส้ลูดของเฮาจ้า เด่นหนึ่งวิ่งลูดหนึ่งจะจับคู่ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า ตามด้วยหนึ่งหก เด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดจับคู่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ด เจ็ดหนึ่ง อ่า คู่เด่นจะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดตามด้วยเจ็ดสอง สำหรับสุดกันจ้า แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งสูตรสามตัวกันก่อนนะจ้า สำหรับสูตรสามตัวแอนจอยขอจับให้อยู่ที่ศูนย์เจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดแปด เจ็ดหนึ่งห้า แปดหนึ่งสาม สำหรับสูตรสามตัวถ้ามักถ้าชอบถ้าถูกใจข่อยตามเด้อจ้า สามตัว แอดจอยขอเน้นอยู่ที่อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจะว่ามีตัวมักตัวชอบคือกันหรือบ่จ้าขอเน้นอยู่ที่ ศูนย์เจ็ดสองกับแปดหนึ่งสามจะสำหรับสุดสามตัวสำหรับกันแอดจอยขอเน้นอยู่ที่ แปดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดเก้า หนึ่งสาม ตามด้วยหนึ่งห้าจ้า สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ยี่สิบเจ็ดมื้อนี้ตามนี้เลยจ้า มักตัวใดชอบตัวใดลองเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งได้เนาะจ้าหาแนวทางตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดจ้าผิดพลาดประการใดแอดจอยขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันเนาะจ้าขอย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้าอ่าแต่ถ้าแนวทางเข้าแอดจอยก็ดีใจแล้วก็มีความสุขที่เห็นพี่น้อง เอฟ ซี มีโชคมีลาภกันแต่ถ้า มือใดแนวทางหลุดแอดจอยก็ถือว่าเครียดคือกันเด้อจ้าอ่ามื้อนี้ก็ขอให้มาตัวเน้นตัวเจาะละกันเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางโชคดีมีไส้กันทุกคนทุกท่านจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า